ทำทั้งวันเลย <laughs> วันนี้ได้ตัวเดียวนะครับเพราะว่าเก็บงานใหม่หมด เอาเออเป็นเป็นประดู่ลายเสือนะครับตัวนี้นะครับน่าจะสวยสุดในร้านแล้วล่ะก็เลยเลือกที่จะมาใส่ทำให้นะครับ ยางใช้เป็นแปดแรงดึงนะครับยางยางมันจะมีตัวนี้เพชรที่เห็นเป็นห้ามิลนะครับแต่ว่าห้ามิลมันจะเป็นแบบหนามันจะมีแบบหนากับแบบบาง ผมเลือกใช้ตัวหนาแล้วกัน ครับความยาวมาตรฐานน่าจะอยู่ประมาณสักร้อยเมตรกว่านะครับน่าจะประมาณเมตรยี่นะครับ โดยรวมไปลมจะแรงเดี๋ยวจะจะเทสให้ดูนะครับ เพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็เหลือติดกล้องกล้องก็ติดแป๊บเดียวเองแต่ผมจะยิงไม่ต้องใช้กล้องให้ดูนะครับก็มันก็เล็งเหมือนปกตินะครับ ผมตั้งตั้งขากล้องก่อนลมแรง โอเค นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะตั้งไว้วันนี้จะได้เห็นตอนขึ้นขึ้นลำว่ามันเป็นยังไงบ้าง จริงผมตั้งเบอร์ดี้ไว้สองสามอันมันลมมันแรง เดี๋ยวชุดยิงปลาด้วยใช่ไหมอันนี้ให้ผมรีวิวให้ดูนะทำวันนี้ไม่ได้เจ้าอื่นเลยได้เจ้าเดียว นะครับเพราะว่าเก็บงานรายละเอียดแล้วก็ลงสีลงอะไรต่างๆนะครับเนี่ยฮะ ก็ใส่ลูกเข้าไปแค่นั้นเองลูกใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับแปดมิลสิบมิลลูกเหล็กก็ยิงดีนะครับที่อันนี้ก็เป็นลูกแก้วธรรมดาใส่ลูกแก้วให้ดูง่ายดีก็ลงกับพื้นไม่มีอะไรครับใช้เท้าเหยียบเหยียบเข้าไปตัวนี้มัน ตัวนี้มันทำ safe มาเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่อันตรายนะครับไม่มีลั่นไม่มีอะไรต่างนะครับทำ ยิงมัน เนี่ย ตัวทำ safe นะครับก็คือตัวนี้มันจะล็อกเวลาไปวางกับพื้นนะครับ ตัวนี้มันจะลั่นกลับมาลูกกลับมาแต่ที่ที่ผมทำถ้าเกิดเราขึ้นยางปุ๊บนะครับเออละ เดี๋ยวผมจะดึงลงมาอย่างเงี้ยฮะเนี่ยเนี่ย คือถ้าเราดึงยางเนี่ยมันจะไม่มีลั่นกลับมาผมผมทำ safe ข้างในทั้งหมดเลยก็ใช้ได้ปกตินะครับถ้าไม่ขึ้นยางก็คือกดออกได้ ดึงก็ไม่ออกโอเค เอ่อเลื่อนเข้ามานะครับ ตัวยางเป็นแบบหนานะครับหนังรองใช้ไปเลยครับอยู่หลายปี เป็นสิบสิบปีตัวหนังรองทนมากเกรดนี้ผมเลือกใช้อยู่นะครับ เหยียบนะฮะแล้วก็ยิงออกไปธรรมดาไม่มีอะไร ลมแรงก็ยิงไปเลยครับเพราะว่ามันปืนแรงมันมันต้านไหว ตัวนี้ ผมจะรีบนะครับเพราะอยากส่งให้ทางไลน์เพราะจะเป็นห้านาทีนะครับ โอ้โห เปลี่ยนเป็นลูกเหล็กแค่นั้นแหละง่ายกว่า ก็ยิงออกไปนะครับ วิธีมันแม่นดีผมชอบปืนสไลด์นะครับเสร็จแล้วตัวเหล็กตัวนั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นสนิมนะครับ เป็นเกรดที่ดีที่สุดแล้วคัดเข้ามา ตัวไกก็เป็นไกสแตนเลส นะฮะไกสแตนเลส อย่าใช้ไกเหล็กนะครับไม่ได้นะครับ ยิงไม่ค่อยออก ใส่ไป ดูแลอะไรบ้างก็แค่น้ำมันอย่างเดียวเอ่อลงน้ำมันลงฉีดน้ำยาหน่อยก็ตรงตรงที่เป็นสไลด์นานๆทีนึงลงทีนึงก็ยังดีถ้ามันเปิดเปิดรู้สึกอย่างเงี้ย แล้วก็กดยิง ใส่ลูกเข้าไปแล้วก็ยิงครับไม่ค่อยมีอะไร ส่วนยางอะไรเดี๋ยวผมแถมให้ชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเกินห้านาทีหรือยังกี่นาทีแล้ว เอ่อ สามนาทีครึ่ง เพราะเดี๋ยวร้านจะส่งไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยววิถีแม่นมากที่ใส่ลูกเบาเองนะที่เห็น ถือปุ๊บแล้วก็เหยียบลงครับ ว้า ขาดไปนัดนึงรีบไปนะ ก็เดี๋ยวผมติดลอกให้นะครับติดลอกแล้วก็ตัวชุดยิงปลานะครับเอามาใส่ได้เลยครับไม่ยาก นะครับ ผมก็เล็งโล่งๆนะครับที่เห็นเนี่ยผมก็ใช้ใช้กะเอาถ้ามันมีกล้องมันจะง่ายเล็งจากศูนย์หลังก็ไปศูนย์หน้าโล่งๆเหมือนอย่างเงี้ยก็กะมันอยู่ตรงกลางแค่นั้นแหละก็น่าจะประมาณนี้แหละอะไรประมาณนี้นะครับ เหลือ กระป๋องเบอร์ดี้นะครับเบอร์ดี้เป็นแบน เบนไปครึ่งหนึ่งไม่รู้จะถูกไหมนะครับเพราะว่ามัน มันใช้การกะเอา ลองดูนะครับ เล็กมากนะ โอเค เวลาตั้งกล้องก็ยิงไปตรงไหนนะครับแล้วก็ตั้ง ตั้งเลเซอร์ไปตามที่เป้ามันไปนะครับอย่างเช่นผมยิงใส่กล่องกระดาษอย่างเงี้ยที่เห็นผมก็ผมก็จะกล่าวว่ามันไปประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะฮะ นะฮะประมาณนี้ยิงใส่กล่องเอาแล้วกันโอเคเดี๋ยวจะเวลามันจะหมดแล้วนะฮะ สี่สิบแปด โอเคนะครับเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้อีกทีนึงครับผม อย่างเงี้ยฮะ